มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ยังตะโกนเรียกให้ตีให้ข้าอยู่ ไม่แปลกใจเลยที่ข้างนอกพูดกันว่าครอบครัวฟู่ของห่วยห่วยขึ้นโต๊ะไม่ได้ ร่างกายคุณหนูชีวิตนักเลง เหมือนกับพ่อของเธอเลย ทำไมไม่ทำต่อ แต่งงานเลิกกันแล้ว ใช่หยวนอี้เป็นของฉัน ระหว่างเราจบลงแล้ว อ้อใช่แล้ว
对了，
นี่คือของขวัญหย่าที่ฉันให้เธอ ขอให้เราหย่ากันอย่างมีความสุข
哟，
สองคนนี้เสียงดังมากเลยนะ
你们这两口子动静也挺大呀。
ดูสิ นี่เลือดออกแล้วนะ ฉันมีแผ่นปิดแผลอยู่
贴上。
เธอมาทำอะไรที่นี่ นี่ไม่ใช่กลัวว่าเธอจะนอนไม่หลับเหรอ ดื่มหน่อย นี่ใครให้มา ฟู่รวน เธอให้เธอ หมวกเขียวใบหนึ่ง เต่าเขียวตัวหนึ่ง อ้าวอย่าพูดแบบนั้น นี่เข้ากับเสื้อผ้าของเธอได้ดีเลย เขียวซ้ำเขียว ฟู่รวน บางคน
某些人竟然还吃得下早饭。啊，我看见
ยังสามารถกินอาหารเช้าได้อีก ฉันเห็น คนที่อยู่ข้างๆเจียงเฉิงหลิน
在陈琳身边的人
อยู่กับคนจากสมาคมการค้าในเมืองยาม
跟叶城商会的人在一起。
ฉันได้ยินมาว่า
我听说呀，
ดูเหมือนว่าเมืองยามจะสร้างอะไรบางอย่าง
好像是叶城要建个什么
สถานพยาบาลเชิงพาณิชย์
商业疗养院。
ฉันก็เคยได้ยินมาก่อน เมืองยามค่ำคืนอาจจะทำการแพทย์เชิงพาณิชย์ แต่โครงการแบบนี้มีคนทำในประเทศน้อยมาก การลงทุนสูงความเสี่ยงมาก นี่แหละที่ทำให้เห็นพ้องต้องกันกับเจียงเฉิงหลิน เตรียมตัวที่จะกัดกระดูกชิ้นนี้ โครงการนี้มีความสนใจสูงในประเทศ ถ้าการทดลองสำเร็จ
如果试验成功的话，
มันจะเป็นขนมเค้กชิ้นใหญ่ชิ้นถัดไป
它会是下一个蛋。
สี่พี่สาว ดูจากสถานการณ์ในปัจจุบัน
从目前的情况来看，
ถึงคุณจะได้มาสิทธิควบคุมทั้งหมดของรีสอร์ทจะเป็นอย่างไร
你就算是拿到了山庄的全部掌控权，又能怎样？
พี่เขยคนก่อนของเรา
咱前姐夫
ก็เป็นตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียงในรัฐ
毕竟也是叶州小财门，
ส่วนบ้านเราก็แค่คนรวยใหม่ใช่ใช่
而咱们家只是新贵。对对对，
ใช่ แขนเล็กสู้ขาใหญ่ไม่ได้หรอก
胳膊肘不带腿呀。
ทำงานหนักมาครึ่งวันตราบใดที่พี่เขยอยากจะต่อสู้กับเรา
忙活大半天，只要姐夫想要跟我们争，
โครงการในเมืองยามค่ำคืนนี้
这叶城的项目就没有我们家的。
ก็ไม่มีส่วนของบ้านเรา และสิ่งที่เราลงทุนไปก่อนหน้านี้
那我们之前投入的那些大量的投资、人力、物力都报销了。
การลงทุนจำนวนมาก แรงงานและทรัพยากร ก็สูญเปล่าหมดแล้ว พวกคุณต้องการจะพูดอะไร
你们到底想说什
สี่พี่สาว หรือไม่ก็ให้คุณรีสอร์ทซุยหนิงของคุณ
么？要不你把你遂宁山庄55% 的股份全转给我吧。
55% ของหุ้นโอนทั้งหมดให้ฉันเถอะ ถ้าเป็นแบบนี้
这样一来啊，兴许啊，
อาจจะนะเจียงสีน้อยจะไม่ทำให้เรา
小四少就不会因为离婚跟我们头家过不去，
กับครอบครัวฟู่ลำบาก ให้เราเข้าร่วมโครงการ
让我们参与项目分一杯羹。
ขอส่วนแบ่งหน่อยนะ ความคิดดี ยังมีข้อเรียกร้องอะไรอีกไหม
还有什么
ยังมีตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของคุณ
还有你公司总经理的身份
ก็ให้ฉันด้วยเถอะ
也要给我吧。还
ยังมีของที่อยู่ในชื่อคุณ
有你名下那些全部的豪车豪宅，
รถหรูและบ้านหรูทั้งหมด ถ้าทั้งหมดให้ฉันจะดีที่สุด
全部送给我，那就最好了。
คุณ สี่พี่สาว คุณหมายความว่าอะไร ฉันอยากให้พวกคุณตาสว่าง ยังไม่มืดเลย ฝันกลางวันทำไม ฉันขอเตือนพวกคุณ
我警告你，
เก็บความคิดที่ไม่ควรมีของพวกคุณไว้
收起你们不该有的心思，
ไม่อย่างนั้นถ้าใครยื่นมือเข้ามา
谁要是伸手，
ฉันไม่รังเกียจที่จะจัดการพวกเขาด้วย คุณกล้ามาที่นี่กับเราเหรอ ถ้ามีฝีมือก็ไปสู้กับเจียงเฉิงหลินสิ ฉันก็มีความคิดแบบนี้อยู่ มาที่มิซูฉันจะจัดงานปาร์ตี้คนโสดให้คุณ งานปาร์ตี้คนโสด คุณมีเรื่องสำคัญอะไรอีกไหม เป็นคุณที่ไม่มีเรื่องสำคัญอะไรเลย ตอนนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หน้าตาของคุณยาย คุณกลืนความรู้สึกนี้ลงได้เหรอ ฉันกลืนไม่ลง งานเลี้ยงวันเกิดจะส่งหมวกเขียวให้คุณ คุณมองไปรอบๆ ใครจะสู้เจียงเฉิงหลินได้ล่ะ ได้ยินว่ากำลังทำโปรเจกต์ที่เมืองกลางคืนอยู่ จะทำให้คุณสะดุด คุณก็รู้เรื่องนี้ดี เขาไม่เห็นใจคุณ ทั้งคู่หย่ากันแล้ว คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะรักษาตัวเองให้บริสุทธิ์เพื่อเขา พูดไม่มีเหตุผล คุณมั่นใจเหรอว่าคุณหาคนที่ดีที่สุดให้ฉัน เป็นหนุ่มหล่อที่ดีที่สุดทั้งนั้น ไม่อย่างนั้นฉันจะเปลี่ยนใจ สาวๆ คุณสามารถตั้งคำถามเกี่ยวกับเพศของฉันได้ แต่คุณไม่สามารถตั้งคำถามเกี่ยวกับรสนิยมของฉันได้ วันนี้มีคนมาที่นี่ มีแค่สองเงื่อนไข โสดและหล่อพอ ทำไมคุณถึงไม่มีคนที่ถูกใจเลย คนที่ถูกใจก็ไม่เห็น แต่ มีของไม่ดีเข้ามา ใครให้เขาเข้ามา โสดและหล่อพอ แค่ภาษีคำนี้ เขาก็ต้องมาร่วมสนุกด้วย ฉันว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอก เขามาที่นี่เพื่อทำลายบรรยากาศแน่ๆ ไม่เชื่อก็ลองดูสิ คุณรีบเลือกสักคนเถอะ แพ้คนไม่แพ้ท่า คนที่ไม่รู้คิดว่านี่คือการรวมตัวของคนโสด จัดขึ้นเพื่อเขา คนอื่นๆก็สามกันหมดแล้ว แค่ให้เขาเป็นจุดสนใจคนเดียว ก็เลยเอาเขามาเป็นตัวตลกเป็นผู้ชายบริการ ลองมองในมุมอื่น ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความหมายเลย เขาอยากแสดง ฉันยังไม่อยากให้เขามีเวทีแสดงเลยข่มเหงคนจนถึงหน้าบ้านแล้ว เจียงเฉิงหลินมีบางอย่างข่มเหงคนเกินไป
难以忘记初次见你，一双
เสียงเพลงนี้
的眼睛，在我脑海里，你的身影挥散不去。
เวินซื่อเหยียน ฉันจำได้ เวินซื่อเหยียนคนนี้เคยตามจีบคุณใช่ไหม เขาเคยอยู่ที่หน้าห้องเรียนของเรา ร้องเพลงนี้เหมือนกัน คุณพูดว่าวันเวลาทำไมไม่ทิ้งรอยไว้ที่หน้าเขา ทิ้งรอยไว้บ้างล่ะ แค่หน้าของเขา ถึงจะไม่ใช่นามสกุลเวิร์นก็สามารถมีชีวิตที่กินดีอยู่ดีได้ตลอดชีวิตใช่ไหม อย่ามัวแต่คิดรีบลงมือทำ ตอนนี้เขาครอบครัวตกยาก คุณมีรถสปอร์ตและบ้านหรู เห็นพ้องต้องกัน เขาร้องเพลงนี้ออกมา คุณคงไม่คิดว่าเขามาหาฉันใช่ไหม
10 年前，
10ปีที่แล้ว
我给一个女孩唱过这首歌，
ฉันเคยร้องเพลงนี้ให้ผู้หญิงคนหนึ่งฟัง ฉันบอกเธอว่าฉันชอบเธอตอนนี้ฉันจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟัง
是要告诉她我喜欢她。现在我给大家唱这首歌，
ฉันบอกเธอ
是想告诉她
ฉันกลับมาแล้ว
回来了，
หัวใจของฉันเมื่อเปรียบเทียบกับ10 ปีก่อน
我的心跟10 年前相比，
ก็ไม่ได้น้อยลงเลย
只多不少。
ฉันคิดถึงเธอ
想你了。
ทำไมถึงกลับมาเอาตอนบ่าย ก็เลยขึ้นเวทีอย่างเร่งรีบ กำหนดการแน่นเอียดเลย เจอปัญหาในเมืองกลางคืนตราบใดที่โลกนี้ยังมีผู้หญิง
只要这个世界还有女人，就轮不到我。
ก็ไม่ถึงตาฉันมีปัญหา อ้อใช่แล้ว ฉันกลับมาเพื่ออดีตภรรยาของเธอ คำพูดของคุณหมายความว่าอะไร สมัยก่อนไม่ควรทำร้ายภรรยาของเพื่อน ตอนนี้ดีแล้ว ไม่ได้บอกว่าอดีตภรรยาก็ต้องมีมารยาทใช่ไหม คนที่ไม่รู้ยังคิดว่า ฉันแต่งงานกับฟู่หรวนมาเกิน10 ปี ตอนที่เธอไม่ได้อยู่กับฉัน คุณไม่ยุ่งอยู่กับการทำให้แม่อุปถัมภ์เหรอ ฉลองวันเกิดครบรอบ50 ปี ก็แค่ไปรับส่งแฟนสาวคนเล็ก ก็ไม่เห็นคุณจะมีมารยาทมากนัก
学长，
รุ่นพี่สบายดีไหม
好久不见。
อารวนทำไมคุณเพิ่งมาถึง
你怎么才来？
โอ้ย ฉันคิดถึงคุณมาก
我想你，抱抱。
กอด โยทำไมมันแปลกๆรู้สึกเหมือนเพื่อนผมมีแสงเขียวๆโผล่ขึ้นมา
怎么莫名其妙感觉我哥们头里有等下有没有空，
เดี๋ยวมีเวลาหรือเปล่า ไปกินของว่างด้วยกันเถอะ
一起吃宵夜。
ดีเลย ตอนนี้มีแล้ว พาไปที่ไหนสักแห่ง
带你去个地老月的。
รสชาติของหลงโจวเก่า ฟู่รวน เพิ่งอย่ามา
你就这么
คุณรีบหาคนใหม่ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ก็ไม่ใช่เรียนมาจากคุณเหรอ
还不是跟你学的。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
没事没事啊，生活总要过得去，难免会伤点
ชีวิตต้องการให้ผ่านไปได้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีเขียวๆบนหัว เฉียวจิงหนาน ถ้าคุณไม่พูดไม่มีใครคิดว่าคุณเป็นคนใบ้
你不说话，我都怎么养的？哎呀，
ผมเห็นว่าคุณเป็นคนจริง
我看你才是真正余情未了的人。
คนที่ยังตัดใจไม่ได้ กลิ้งไป ถึงแม้ว่าจะทำลายบรรยากาศแต่ผมก็อยากถามสักคำ
虽然你帮助我，但我还是想问问
อารวนคุณไปเพราะผมใช่ไหม
你是因为我才走的吗？
งั้นตอนนี้ผมจะไปที่รถเขา
那我现在去他的车上。
你还是和小周一样爱开玩笑。
คุณยังเหมือนตอนเด็กๆชอบเล่นมุก อารวน ขอคุณได้ไหม
我能帮帮你吗？
นี่คือของขวัญต้อนรับ
见面礼。
ฉันมีอีกมากคุณต้องการไหม
你要吗？
คุณให้ฉันอะไรก็ชอบ ชอบตอนเด็กๆ ตอนนี้ก็เหมือนกัน ฉันไม่เชื่อหรอก ผู้ชายเจ้าชู้คนหนึ่ง จะรักฉันอย่างจริงจังได้ยังไง มีอะไรพูดตรงๆ เลย มาหาฉันมีจุดประสงค์อะไร เอาล่ะ งั้นฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้ว เขตพัฒนานาลิ่งเมืองเยี่ย ที่ดินแถวนั้นกว้างใหญ่ ส่วนหนึ่งทำเป็นเขตปลอดภาษี ส่วนอีกหนึ่งทำเป็นบ้านพักคนชราเชิงพาณิชย์ ฉันทำงานในเมืองเยี่ยมมานานหลายปี มีเครือข่ายแต่ไม่มีทุน แต่คุณกลับตรงกันข้าม เงื่อนไข ฉันบอกแล้วว่าฉันชอบคุณ คุณกลับไม่เชื่อ เมื่อปีที่แล้ว เจียงเฉิงหลินก็พูดแบบนี้กับฉัน งั้นเขาก็เคยมีเวลาอยู่ด้วยกัน1 ปีนะ สวนสวยซี่หนิง800 ล้านคุณมีไหม ฉันไม่มี พ่อ ท่านไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ ทำไมถึงกลับมา นี่ไม่ต้องพูดก็รู้ พ่อได้ยินว่าคุณถูกดูหมิ่นต่อหน้าสาธารณะในงานวันเกิด ทำให้ครอบครัวฟู่เสื่อมเสียชื่อเสียง กลับมาเพื่อจัดการกับลูกสาวบุญธรรมของคุณ ฟู่จริงต้องระวังในการพูด
说话要注意分寸。
พ่อฉันไม่ได้พูดมั่ว
我又没有胡说。
ตอนนี้ทั้งมิงโจวใครไม่รู้ เธอคือบิดาที่แท้จริงของฟู่หรวน คือฟู่ชางอี้ และฟู่ชางอี้ถูกศัตรูไล่ล่าจนถึงศาลในฐานะพี่น้องแท้ๆของคุณ ได้อุปการะเด็กกำพร้าสองคนนี้ และเธอนี่เป็นภาระ จะไปเปรียบเทียบกับลูกสาวแท้ๆของฉันได้อย่างไร ไร้สาระ พ่อ คุณจะทำแบบนี้เพราะลูกสาวอุปถัมภ์คนเดียวได้อย่างไร แล้วทำร้ายลูกสาวแท้ๆของฉันได้อย่างไร ลูกสาวอุปถัมภ์มีอะไรผิดหรือหรวนเรียกฉันว่าพ่อมาเป็นเวลา 20 ปี ถึงแม้จะไม่มีสายเลือด แต่เหมือนพ่อลูกแท้ๆ ถึงขั้นสนิทกว่าลูกสาวแท้ๆของคุณอีก คุณมีสิทธิ์อะไร มาชี้นิ้วสั่งสอนเธอ พ่อพรุ่งนี้ต้องเข้าโรงพยาบาล กลับมาครั้งนี้โดยเฉพาะ ก็แค่อยากบอกคุณ สิ่งที่คุณอยากทำพ่อสนับสนุนคุณเต็มที่ ทำไปเถอะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพ่อจะรับผิดชอบเอง
爸给你担着。
พ่อ ไม่ใช่ ฉันบอกคุณว่าคุณเป็นคุณหนู ทิ้งอาหารเสริมชั้นยอดไว้ไม่กิน เช้าตรู่ไปกินโจ๊ก ก็เพราะดื่มมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ เจียงเฉิงหลิน เช่า คนไหนรู้จักกันบ้าง พวกคุณไปที่นั่น เจียงเฉิงหลินคุณ เบาๆ หน่อย คุณ เจียงเฉิงหลินคุณควรให้ฉัน คุณควรให้คำอธิบายกับฉัน เพียงแค่คุณปรากฏตัว ก็มีคนมากมายไล่ล่าฉัน จะมีเรื่องบังเอิญแบบนี้ได้ยังไง คุณไปที่จินเหอเป็นประจำทุกสุดสัปดาห์ ต้องการไล่ล่าคุณ ยังต้องเลือกวันอีกเหรอ ใส่ใจตารางส่วนตัวของฉันขนาดนี้ ช่างเป็นคนไร้ประโยชน์จริงๆ คนมากมายขนาดนี้ กลับไม่มีใครทำร้ายคุณ ทำเรื่องแบบนี้เพื่อแก้ไขความไม่ยุติธรรม แค่เพื่อหลีกเลี่ยงข้อสงสัยของตัวเองเหรอ ฉันอยากทำให้คุณ ยังต้องปิดบังอีกเหรอ ก็ใช่ ถ้าเป็นคนที่คุณหามา คุณก็คงไม่เตือนฉัน คุณกำลังเป็นห่วงฉัน ฉันเป็นห่วงว่าคุณจะไม่รอด ฟู่รวน ยอมรับว่าคุณใส่ใจฉันมันยากเหรอ หยวน ฟู่รวน คุณยอมรับว่าคุณใส่ใจฉันมันยากเหรอ คุณ นี่คือแค่เราสองคน คุณบอกฉันแบบลับๆ ฉันจะไม่บอกออกไป คุณ นี่ถือเป็นการเข้ามาอ่อยไหม
投怀送抱啊！
ฉันจะกอดบรรพบุรุษของคุณอาอย่าต่อสู้เลย สู้ต่อไปที่นั่นก็ยังนุ่มอยู่ดี คุณเกิดปีหมา คุณชอบฝันกลางวันขนาดนี้เลยเหรอ คุณน่าจะคิดดูบ้าง หลังจากนี้คุณจะทำอย่างไร ฉันจะเผาเงินกระดาษให้คุณไหม ถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆ ฉันจะดึงคุณมาเป็นตัวช่วยแน่นอน พรุ่งนี้ไปเมืองกลางคืน งานประมูลที่หนาหลิง ฉันได้บัตรเชิญ2 ใบ ขอโทษนะ แฟนใหม่ของฉันรออยู่ ขออภัยที่ต้องขอตัว ขอบคุณ ลำบาก คุณขับรถมาส่งฉันที่เมืองกลางคืนเองเลยเหรอ ทำงานให้คุณทำอะไรก็ไม่ลำบาก ผลที่ขมก็ยังเป็นผลไม่หวานแต่ช่วยดับกระหาย ตอนนี้จะไปไหน คุณจะไปไหน โรงแรม งั้นฉันไปกับคุณ ฉันไม่มีบ้านในเมืองกลางคืนอยู่แล้ว คุณคงไม่ได้หมายถึง จะให้ฉันอยู่ด้วยกันใช่ไหม ฉันได้ยินมาจากโทรศัพท์ของใครบางคน ฉันเป็นแฟนของเขา ขอโทษนะ แฟนใหม่ของฉันรออยู่ ขออภัยที่ต้องขอตัว ความสัมพันธ์แบบนี้ของเรา ถ้าไม่อยู่ด้วยกัน เจียงเฉิงหลินจะสงสัยไหม เรามีความสัมพันธ์แบบไหน คุณเป็นเพียงหนึ่งในผู้ที่ตามจีบฉันมากมาย ระหว่างเรานั้น ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุยเรื่องแบบนี้ สิ่งที่คุณควรเป็นห่วงตอนนี้คือ จะทำอย่างไรในความร่วมมือนี้ ทำเงินให้ได้มากขึ้น ไม่ใช่เอาใจไปจดจ่อที่ฉัน เอาละน้องสาว หยวน วน สี่พี่ชาย เรื่องใหญ่ที่สี่พี่ชายถูกทำร้ายกลางถนน บ้านเจียงกลับไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ที่แท้คือเมืองยามค่ำคืน มีเรื่องที่สำคัญกว่าชีวิต ฉันยังคิดว่า คุณพาแฟนมาที่นี่วันนี้เหรอ คุณมีเรื่องจะหากับเขาเหรอ ฉันจะให้เบอร์โทรเขากับคุณ ไม่ต้องหรอกฉันเป็นเพื่อนเก่าของเขา มีเบอร์นี้อยู่แล้ว ฉันเปลี่ยนเพื่อนร่วมโต๊ะไป3คน ทั้งหมดเป็นแฟนเก่าของเขา โอ้นี่มันบังเอิญจัง
这么巧。
สี่พี่ชายครั้งหน้าระวังหน่อยนะ ไม่อย่างนั้นจะเจ็บมากกว่ามือแน่
不只是手了。
ใช่แล้ว บนไหล่ยังมีรอยฟันอยู่เลย
还有牙印呢。
ฉันเพิ่งไปห้องน้ำ ทำไมคุณไม่รอฉัน ฉันก็อยากเข้าไปหาคุณ แต่ฉันกลัวว่าคนข้างเนี่ยจะไม่ให้เข้า หรือว่าสองคนนี้จริงๆแล้วคบกันแล้วเหรอ เมื่อกี้ในนั้นมีแค่ฉันคนเดียว อ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอยากอาเจียน
想吐。
งั้นก็ลองกินมะนาวสักลูกสิ อย่าทำหน้าเปรี้ยวเลย โอ้นี่ไม่ใช่เมื่อก่อนเหรอเพิ่งพาผู้หญิงรวยวัย 50 กว่า
正是之前风光50 多岁的老富婆，2 天进账8000 万的关系者。
คุณเวิร์นที่ทำเงินได้ 80 ล้านใน 2 วันใช่ไหม ทำไมถึงสนใจฉันขนาดนี้อยากตามจริงเหรอ ขอโทษนะฉันเป็นคนเรื่องมาก
不好意思，我很
ไม่เหมือนคุณที่ทำได้แค่เก็บรองเท้าขาด
不像你只会捡破鞋。
สวีเจิงซั่ว คุณกำลังด่าคนอื่นอ้อมๆใช่ไหม นี่ใครกัน กล้าพูดกับคุณฟู่หรวนแบบนี้เลยเหรอ นี่คือเลขาของประธานสมาคมการค้าเมืองยามค่ำคืน และยังเป็นนักธุรกิจเก่าแก่ในรัฐหลานสาวของคุณใช่ป๋อซง
富商
สาวงามชั้นนำของรัฐตัวจริง คุณฟู่หรวนคิดมากไปแล้ว
我只是看过某些人打交
ฉันแค่ไม่ชอบบางคนใช้ความรักเป็นข้ออ้าง มองเห็นแต่ผลประโยชน์จากอดีตสามี
试图
การกระทำที่ต่ำทรามเพื่อหากำไร ก็ไม่ได้จนถึงขนาดกินข้าวไม่ได้นี่ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้เพื่อเงิน คุณกำลังอิจฉาเรื่องอะไรอยู่ ก็ไม่มีใครชอบคุณอยู่ดี คุณ ถึงฉันจะคิดแค่เรื่องเงินและชีวิต เมื่อไหร่ถึงจะถึงตาคุณ
替他
ช่วยเขาแก้ไขความไม่เป็นธรรมเหรอ คุณเป็นใครสำหรับเขา ฉันเอง ตอนที่เรียนอยู่ต่างประเทศ
时候
ก็เคยคบกับเฉิงหลิน ตามลำดับชั้น คุณควรเรียกฉันว่าอาวุโส หรือไม่ก็พี่สาว
姐姐。